สวัสดีค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในช่อง Shanks Story นะคะ วันนี้เนี่ยโอจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับยาชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งโอเชื่อนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะเคยได้ยินชื่อผ่านๆหูมาบ้างแล้ว ซึ่งยาชนิดนี้เนี่ยนะคะเป็นยาที่อันตรายต่อชีวิตคนเรามากๆค่ะ เรียกได้ว่าใช้แค่นิดเดียวสามารถฆ่าทั้งเด็กฆ่าทั้งผู้ใหญ่ได้เลย ตัวยาที่โอกำลังพูดถึงเนี่ยนะคะ คือยาไซยาไนด์ค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบว่าดูพวกสารคดี ดูพวกหนังซีรีส์ ดูหนังเกี่ยวกับสงคราม ดูหนังเกี่ยวกับพวกประวัติศาสตร์ อ้างอิงมาจากเรื่องจริง เพื่อนๆเนี่ยจะได้ยินชื่อยาไซยาไนด์บ่อยมาก ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ มีการใช้ยาไซยาไนด์ตัวเนี้ยฆ่าคนไปเยอะมากค่ะ ทำไมยาไซยาไนด์มันถึงอันตรายขนาดนั้น บางคนเนี่ยก็บอกว่าใช้ไซยาไนด์แค่ปลายเล็บก็สามารถที่จะฆ่าคนได้แบบสบายๆได้แล้ว ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับไซยาไนด์กันก่อนดีกว่า ไซยาไนด์เนี่ยนะคะคือสารเคมีอันตรายที่ออกฤทธิ์ได้แบบรวดเร็วมากๆค่ะ ก็คือพูดง่ายๆว่าไซยาไนด์เนี่ยจัดเป็นกลุ่มของยาไซยาไนด์ไอออนค่ะเป็นกลุ่มสารเคมีที่มีความ toxic หรือว่าความเป็นพิษเนี่ยสูงมาก นอกจากนี้เนี่ยนะคะสารไซยาไนด์เนี่ยยังสามารถที่จะพบได้ในพวกตลาดอุตสาหกรรมต่างๆค่ะ ตลาดอุตสาหกรรมในที่นี้ก็หมายถึงสถานที่ประกอบอุตสาหกรรมค่ะ อย่างเช่นพวกเหล็กโลหะอัลคาไลน์อะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ เขาจะมีสารไซยาไนด์อยู่แล้ว เอาง่ายๆเลยก็คือสารไซยาไนด์ที่ใช้ในการฆ่าคนเนี่ยที่เขาเอามาใช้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 แล้วมีคนตายเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นสารไซยาไนด์ที่ใช้ในการประกอบอุตสาหกรรมค่ะ ซึ่งเรารู้กันอยู่ว่าพวกสารที่มันใช้ในการประกอบอุตสาหกรรมเนี่ยมันไม่สามารถที่จะสูดดม หรือว่าไม่สามารถที่จะกินเข้าไปในร่างกายของมนุษย์ได้ ซึ่งผลกระทบที่ได้รับสารไซยาไนด์เข้าไปในร่างกายเนี่ยนะคะ แบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทค่ะ ประเภทแรกเลยเนี่ยนะคะ ก็คือเมื่อเราได้รับสารไซยาไนด์เข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ยจะเกิดภาวะเป็นพิษแบบเฉียบพลันค่ะ อาการที่พบได้เนี่ยนะคะ ก็คือจะเกิดขึ้นในทันทีเลย อาจจะเกิดอาการหายใจติดขัด เลือดไหลเวียนผิดปกติ ภาวะหัวใจหยุดเต้น สมองบวม ชัก แล้วก็หมดสตินะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเสียชีวิตในที่สุดนะ กับประเภทที่2เนี่ยนะคะ หรือว่าภาวะที่2ที่จะต้องเจอเนี่ยก็คือภาวะเป็นพิษแบบเรื้อรังค่ะ จะเกิดจากการได้รับไซยาไนด์เนี่ยในปริมาณเล็กน้อยค่ะ แต่ว่าต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานานนะ ในเบื้องต้นเนี่ยจะทำให้เกิดอาการปวดหัวก่อน ง่วง ซึม อาเจียนค่ะ คลื่นไส้ เกิดผื่นแดงขึ้นแล้วก็มีอาการอื่นๆตามมานะคะ อย่างเช่นรูม่านตาขยาย ตัวเย็น อ่อนแรง หายใจช้า ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รับการรักษาเป็นเวลานานเนี่ยนะคะ อาจจะทำให้หัวใจเนี่ยเต้นช้าหรือว่าเต้นผิดปกติค่ะ ผิวหนังบริเวณหน้าแขนขากลายเป็นสีม่วง สุดท้ายเราจะเข้าขั้นโคม่าแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดค่ะ ซึ่งไอภาวะเป็นพิษแบบเฉียบพลันกับภาวะเป็นพิษแบบเรื้อรังเนี่ยไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยนะ เพราะสุดท้ายแล้วยังไงคนที่โดนสารไซยาไนด์หรือว่าได้รับสารไซยาไนด์เข้าไปในร่างกายเนี่ยก็จะต้องเสียชีวิตอยู่ดี ทีนี้เนี่ยนะคะเพื่อนๆเรามาดูรูปแบบของสารไซยาไนด์กันดีกว่าว่ารูปแบบไหนที่เป็นอันตรายต่อชีวิตมวลมนุษยชาติบ้างนะคะ สารเคมีอันตรายชนิดนี้เนี่ยมีหลายรูปแบบค่ะ เราจะคุ้นเคยกับไซยาไนด์ที่เป็นแบบแคปซูลใช่ไหมเหมือนในหนังเนี่ยที่เขากัดแคปซูลไซยาไนด์ตายอะไรแบบนี้นะคะ เราจะคุ้นเคยกับรูปแบบนั้น จริงๆแล้วสารไซยาไนด์เนี่ยมีทั้งรูปแบบของแข็งของเหลวแก๊สค่ะ โดยแต่ละชนิดเนี่ยมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปนะคะ แต่ว่าทุกชนิดเนี่ยเป็นอันตรายต่อชีวิตทุกรูปแบบเลย รูปแบบแรกเลยเนี่ยนะคะ จะเป็นรูปแบบของของแข็งสีขาวค่ะ อาจจะอยู่ในรูปแบบของผลึกแท่งหรือว่าผงนะคะ พบได้ในอุตสาหกรรมเหมืองแร่ค่ะ ใช้ในการเคลือบเงาเคลือบสีเหล็ก แล้วก็เป็นส่วนประกอบในยาฆ่าแมลงได้ สามารถเข้าสู่ร่างกายของเราเนี่ยจากการสัมผัสบริเวณปากแผลค่ะ การสูดดม ถ้าเกิดว่ารับประทานเองเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีพิษถึงตายได้ค่ะ คือไม่อาจจะสิน่าจะตาย 100% เลยแหละ รูปแบบที่2เนี่ยนะคะ เป็นรูปแบบที่ถึงตายเช่นกันค่ะ มีลักษณะเป็นก้อนผลึกหรือว่าผงสีขาวนะคะเมื่อเป็นของเหลวจะใสไม่มีสีค่ะ แต่กลิ่นเนี่ยเขาบอกว่าจะคล้ายแอลมอนด์ค่ะ มักจะนำมาใช้ในการสกัดแร่อย่างพวกทองหรือไม่ก็เงินนะคะ และจะยังพบได้ในยาฆ่าแมลงอีกแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่ารูปแบบนี้เนี่ยเขาไปเจอกับความร้อนเนี่ยนะคะ จะทำให้เกิดควันพิษขึ้นมาค่ะ หากว่าเราเนี่ยได้รับพวกควันพิษพวกนี้เนี่ยเข้าสู่ร่างกาย ก็อาจจะรบกวนการทำงานของอวัยวะภายในค่ะ จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นอันตรายถึงชีวิตค่ะรูปแบบต่อมาของสารไซยาไนด์เนี่ยนะคะ มาเป็นรูปแบบของเหลวค่ะ หรือว่าแก๊สนะคะ มักจะพบในควันจากท่อไอเสียค่ะ ควันบุหรี่ ควันจากโรงงานอุตสาหกรรม เอาจริงๆแล้วเนี่ย ในรูปแบบนี้เนี่ย เมื่อเราสูดดมเข้าไปเนี่ยนะคะ มันจะส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจโดยตรงอยู่แล้วค่ะ ระบบประสาทส่วนกลาง แล้วก็อาจจะก่อให้เกิดการระคายเคืองตามผิวหนังแล้วก็ดวงตาด้วย สารไซยาไนด์ในรูปแบบสุดท้ายที่มีความอันตรายต่อร่างกายมนุษย์เนี่ยนะคะ ก็คือมีลักษณะเป็นของเหลวหรือว่าแก๊สค่ะ ไม่มีสีแต่จะมีกลิ่นฉุนเฉพาะตัวค่ะ เป็นพิษอย่างรุนแรงเมื่อเขาถูกเผาไหม้หรือว่าไปโดนความร้อนนั่นเอง แล้วแน่นอนนะคะว่าเมื่อเราเนี่ยไปสูดดมนะคะ สารไซยาไนด์ชนิดนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยระคายเคืองค่ะ เมื่อเราสูดดมเอาสารไซยาไนด์เข้าไปอะนะ จริงๆแล้วสารไซยาไนด์เนี่ยนะคะเพื่อนๆไม่ได้มีแค่มนุษย์นะคะที่สามารถที่จะทำสารไซยาไนด์ขึ้นมาได้ แต่ในธรรมชาติเนี่ยนะคะ สัตว์หรือว่าพืชบางชนิดเนี่ยสามารถที่จะสังเคราะห์สารไซยาไนด์ขึ้นมาได้ค่ะ เพื่อใช้เป็นกลไกในการป้องกันอันตรายจากนักล่าในห่วงโซ่อาหารนะ ก็คือธรรมชาติเป็นผู้สร้างนั่นเอง อันนั้นเนี่ยมาจากธรรมชาติเป็นสารไซยาไนด์ที่มาจากธรรมชาตินะคะ กับอีกหนึ่งอย่างก็คือไซยาไนด์ที่มนุษย์สังเคราะห์ขึ้นมา ซึ่งสารไซยาไนด์ที่มนุษย์สังเคราะห์ขึ้นมาเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆ เป็นสารไซยาไนด์ที่อันตรายมากๆที่ฆ่าชีวิตคนไปแล้วหลายพันหลายหมื่นหลายแสนคนนะคะ คือสารไซยาไนด์ที่มนุษย์เขาทำขึ้นมาเนี่ยเขาทำขึ้นมาเพื่ออุตสาหกรรมโดยเฉพาะไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้กินนะคะทำขึ้นมาเพื่ออุตสาหกรรมตลาดอุตสาหกรรมแน่นอนว่ามันมีความอันตรายมากๆอยู่แล้ว แล้วก็มีมนุษย์บางจำพวกนะคะ อย่างที่เรารู้กันดันทะลึ่งเอาสารไซยาไนด์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมเนี่ยมาให้คนด้วยกันกิน แน่นอนว่ามันไม่เหลืออยู่แล้วค่ะ คนที่ได้รับสารไซยาไนด์เข้าไปเนี่ยก็ตายอยู่แล้วปริมาณเพียงแค่นิดเดียวสามารถที่จะฆ่าคนได้แบบสบายมากอย่างที่บอกนะคะ มันเป็นสารที่อันตรายแล้วก็ใช้เฉพาะกลุ่มจริงๆ วันนี้เนี่ยนะคะ โอก็พาเพื่อนๆมารู้จักกับสารไซยาไนด์นะ แน่นอนว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะคะ โอหามาจากในอินเทอร์เน็ตค่ะ แล้วก็พยายามสรุปรวบรัดให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายนะคะ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนที่มันขาดตกบกพร่องเนี่ย โอจะต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยค่ะ และเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องโอไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชื่นชอบข้อมูลหรือว่าชื่นชอบคลิปที่โอทำนะคะ ก็สามารถที่จะกดติดตามได้นะ วันนี้เนี่ยยังไงโอจะต้องไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรโอฝากเพื่อนๆติดตามด้วยค่ะ Take care ดูแลนะคะ See you next time ค่ะ บ๊ายบาย